สวัสดี เราชื่อมิลานะ สำหรับใครที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ วันนี้คิดว่าเกริ่นมากไม่ได้ เพราะอยากลองทำคลิปแบบ 2 นาทีมั่ง ทุกคนคงรู้ใช่ไหมคะว่ามิลาอยู่ม.6 แล้ว และปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายที่อยู่ในช่วงมัธยม แอบรู้สึกใจหายนิดหน่อย ถ้าจบไปแล้วคงคิดถึงเพื่อนช่วงมัธยมน่าดูเลย เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่า มิลารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างโหดสำหรับมิลาเลยค่ะ เดี๋ยวมิลาจะเล่าให้ฟังไปทีละเรื่องนะคะ เปิดมาต้นปีมิลาก็ไปมีเรื่องกับเพื่อนซะแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด มิลาเพิ่งตบเพื่อนมาช่วงต้นปีค่ะ
บอกเพื่อนมึงด้วยนะว่ากูเป็นใคร เป็นเหี้ยอะไร
พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มีแต่คนถามมิลาว่าทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ มิลามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจลี่ค่ะ โจลี่เป็นเพื่อนสนิทของมิลาเลย เราสองคนนะสนิทกันมากๆ อ๋อใช่ แล้วก็มีไซร่า อารัน แล้วก็ลินด้วยนะ ทุกคนเป็นเพื่อนในกลุ่มมิลาเองค่ะ มิลาเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆค่ะ มิลาพร้อมออกตัวปกป้องเพื่อนตลอดไม่ว่าเพื่อนจะโดนอะไร เรียกได้ว่าเป็น supporter ของทีมเลยค่ะ มาเล่าเรื่องต่อกันดีกว่า หลังจากที่เปิดเรียนได้สักพักมิลาก็โดนบอกเลิกจากแฟนค่ะ แล้วช่วงนั้นก็โดนบูลลี่อยู่บ่อยๆด้วย ช่วงนั้นนี่ทรมานจิตใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามีแต่ความทุกข์ ตอนนั้นในใจกำลังบอกว่าไม่เอาอะไรแล้วไม่อยากอยู่แล้ว เพราะว่าโดนบูลลี่ก็โดนบูลลี่หนักมาก
แล้วมันจะทำไมอ่ะ หนักหัวมากปะก็แบ่งไปใส่ในสมองบ้างนะ จะได้รู้ที่ต่ำที่สูง
แฟนที่บอกเลิกก็นอกใจอีก โอ้โห หนักจริงค่ะ มันก็เลยเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทในช่วงต้นคลิปค่ะยังไม่พอก็ยังมาโดนอาจารย์เขาด่าซ้ำอีก
กูก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไร
แล้วหลังจากนั้นล่ะทำอะไรต่อโดนไล่ออกหรือเปล่า โดนพ่อบ่นนิดหน่อยค่ะ ไม่นิดหรอกค่ะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ เราก็เลยตัดสินใจปรึกษาเพื่อนๆบอกเลยค่ะว่าให้ปล่อยวางได้แล้ว ทั้งเรื่องที่ไปตีเพื่อนมาแล้วก็เรื่องแฟนทิ้ง บางเรื่องไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจเสมอไป มิลาก็เลยเลือกที่จะบล็อกแฟนเก่าเริ่มปล่อยวางทุกอย่างแล้วโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองจะทำ หลังจากนั้นมิลาก็ได้โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ การเต้น การร้องเพลง รวมไปถึงการเล่นกีฬาที่ชอบมาเล่นกับเพื่อนบ่อยๆ มันทำให้คลายความเครียดได้ดีมากๆค่ะ ยิ่งช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้ว ยิ่งจะเข้ามหาลัยอีก การที่เราหาอะไรมาทำเพื่อดับความทุกข์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะคลิป 2 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปสั้นๆกันให้ฟังนะคะ อริยสัจ 4คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับความจริงของชีวิต แบ่งออกเป็น 4 ประการ ข้อที่ 1 ความทุกข์ ทุกข์คือความเจ็บปวดหรือความไม่สบาย ทั้งกายและใจ เกิดจากความไม่สมหวัง ความสูญเสีย ความโกรธ ความอยากหรือความหลง 2. สมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ สาเหตุที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดทางกาย และเกิดจากความอยาก ความโกรธ ความหลง การยึดติดในสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดทุกข์ต่อเนื่อง 3. นิโรธ คือการดับทุกข์ การดับทุกข์เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราหยุดยึดติดกับความอยากนั้น การปล่อยวางความยึดติดและฝึกทำใจให้สงบจะทำให้เกิดความสุขและความสงบทางใจ 4. มรรค ทางแห่งการดับทุกข์ประกอบด้วยอริยมรรค8ได้แก่ การเห็นถูกต้อง คิดถูกต้อง พูดถูกต้อง ทำถูกต้อง ดำรงชีวิตถูกต้อง พยายามถูกต้อง ระลึกถูกต้อง และตั้งจิตถูกต้อง การปฏิบัติตามมรรคทำให้จิตใจสงบ ลดความอยาก
My heart is yours.